สวัสดีครับ สวัสดีครับแล้วอ้วนแล้วสวัสดีครับ ไหนสวัสดีครับยังไง สวัสดีครับ โอ้ยย่อถึงพื้นเลยนะคะ <laughs> โอ้ยอ้วนเอ้ย เสียงคือดีแท้ฮะอ้วน อ่าเช้าเช้านะคะพาอ้วนออกเดินนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ช่องพี่นครทองน้องธงไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ย่อถึงพื้นนะคะ โอ้ยกวักด้วยนะคะ ไหนเสียงไม่มีเสียงนะคะ <laughs> อ้วนบอกกินอยู่ไม่มีเสียงครับอ่า ออกเดิน เล่นรอบๆหมู่บ้านนะคะ มาถึงบ้านน้องปานขวัญ ปานขวัญอยู่นู่นนะคะ อยู่ข้างใน อยู่ฝั่งนู้น แต่ว่าพ่อควานน่าจะไม่อยู่นะคะ พ่อควานแม่ควานน่าจะไม่อยู่ ว่าจะพาอ้วนอ่าไปหาน้อง ไม่มีควานนะคะ กลัวว่า อ่า ปานขวัญจะร้องหรือเปล่าเนาะควานไม่อยู่ด้วยนะคะ เจ้าของเขาไม่อยู่ด้วย น่าจะตัดหญ้าหรือเปล่าไม่รู้ เดินเล่นนะคะ เข้าโรงเรียน ได้หลายท่าแล้วนะคะ อ้วน สวัสดีย่อถึงพื้นนะคะ เดินช่วงเช้าเช้า อ่าแม่ควานอยู่นะคะ เมื่อสักครู่เห็นแม่ควานน้องปานขวัญนะคะ อยู่แล้วอ่ะอ้วนไปหา ไปหาสาวหน่อยอ้วน ไปหาน้องปานขวัญกันนะคะ ฝนตกนะคะเมื่อคืน ทั้งลมทั้งฝนทั้งพายุนะคะ เรียกว่าพายุพายุเลยก็ว่าได้นะคะ คุณแม่กับคุณน้าเป็นยังไงบ้างเนาะอยู่ที่แม่น้ำมูลนะคะ อยู่ที่โล่งๆ ฝนตกหนักด้วยทั้งลม บ้านเกือบปลิวนะคะ บ้านพ่อขวานแม่ขวาน ลมแรงมากๆ น่าจะมีอะไรหลุดนะคะ <laughs> ได้ยินแต่เสียงอ่า สังกะสีสันไทยนะคะ น่าจะมีอะไรหลุดแน่นอน น้องปานขวัญอยู่นู่นนะคะตัวน้อยๆนะคะ สาวน้อย อ้วนหาสาวนะคะ มาเที่ยว โอ้ย <laughs> น้องปานขวัญนะคะ อ้วน เอ้ยเอ้ยเอ้ยเขาจับมือกันแล้วนะคะ <laughs> จับมือสาวด้วยนะคะเมื่อสักครู่ฮะอ้วน มาหาสาวนะคะ สาวน้อยปานขวัญเออดีดาใหญ่ ดีดาใหญ่เลยนะคะอ้วนอ้วนจีบสาวหน่อยเร็วอ้วนเอ้ยอ้วน <laughs> เมื่อสักครู่เขาจับมือกันด้วยนะคะ ตัวเล็กๆนะคะ น้องปานขวัญแม่ขวัญบอกว่า จะครบเจ็ดเดือนนะคะเจ็ดเดือนแล้ว อ่ะอ้วน อ้วนทักทายสาวหน่อยเร็วอ้วนเร็ว สาวน้อยปานขวัญนะคะอยู่ไม่ห่างจากบ้านอ้วนนะคะอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะคะ โยกใหญ่เลยนะคะคุณแม่ แม่น้องปานขวัญนะคะ โอ้ยน่ารักนะคะน่ารักมากๆ ถ้ามีคอกแบบนี้อ้วนก็อยากจะปล่อยอ้วนอยู่นะคะอยากจะปล่อยอ้วนเหมือนกัน ทำอะไรเนาะอ้วนทางนี้นี่ทางนี้อ้วน อยากจะปล่อยอ้วนเหมือนกันนะคะถ้ามีคอกแบบนี้ปล่อยบ้างแล้วก็ใส่โซ่บ้างนะคะ สวัสดีครับนะคะสวัสดีครับแล้วอ้วนยอถึงพื้นนะคะ ไหนสวัสดีครับหน่อยเร็วอ้วนเร็วสวัสดีครับหน่อยเร็วมาเยี่ยมบ้านเขานะคะ มาหาสาวนะคะสวัสดีครับสวัสดีครับไหนสวัสดีครับเรารอหน่อยเร็ว อ่ะกวักนะคะอ่าสวัสดีครับ ครับด้วยไหนขอเสียงด้วยอ้วน
ใจแล้วก็ว่าเนี่ยว่าอะไรเนี่ย ไปก็แล้ว
<laughs> เยี่ยมสาวนะคะ นานๆนะคะจะแวะ นะอ้วน
มานี่มานี่ มาเยอะ
<laughs> เอาแล้ว เอาแล้วนะคะ
ไอ้ผม
โอ้ยอ้วน เล่นที่บ้านไม่พอนะคะมาเล่นที่ บ้านเขาอีกนะคะมีแต่ฝุ่นอ่ะอ่ะเตะใหญ่เลยอ่ะขุดหลุม <laughs> ไม่ใช่บ้านตัวเองนะอ้วน ไม่ใช่บ้านตัวเองเด้อ เออน่ะนะน่ะนะเต็มเต็มหน้านะคะ เต็มเต็มหน้าเลยนะอ้วนจะผลัก <laughs> โอ้จะขุดหลุมบ้านเขาแล้วนะคะบ้านเขาไม่มีหลุมเหมือนบ้านเรานะคะบ้านเรามีแต่หลุมเต็มไปหมดเลยอ้วนทั้งอ้วนอ่าทั้งคุณน้านะคะขุดไว้เออคุณไทย วันหลังเดี๋ยวเขาไม่ให้มานะคะ <laughs> อ่ะอ้วนเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวเขาไม่ให้มาแล้วนะ <laughs> มาแล้วมาเป็นแบบนี้นะคะมาทำแบบนี้เออ เออฝุ่นตลบนะคะฝุ่นคลุ้งไปหมดเลย เออเดี๋ยวรอบหน้ามาอีกเขาไม่ให้มานะอ้วน เอ้ยดูดู ดูน้องดูดูน้อง <laughs> ดูน้องหวานขวัญนะคะกลัวหรือเปล่านะ มันยังงงๆนะคะ ยังงงๆอยู่ว่าใครเนาะมา ครับอ้วนอ้วนครับครับเลยอ้วนเลยโอ้ย มาหาสาวนะคะ เวลาอยู่กับน้องดูดูเหมือนอ้วนตัวเล็กนะคะ ดูไม่ตัวไม่ใหญ่ แต่เวลาอยู่เชือกเดียวก็เหมือนเหมือนสูงนะคะ สูงมาก ปานขวัญเจ็ดเดือนนะคะอ้วนสองขวบสองขวบหนึ่งเดือน อ่ะอ้วนอ้วนจะเอาอะไรอีกอ้วนนะ อย่าพังบานเขาเด้อ อ่ะอ่ะอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย มาคลั่งโอ้ยอ้วน โอ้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 ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยตายตาย ทำไมมอมแมมแบบนี้ ทำไมเล่นแบบนี้เนาะ อ่าถ้าไม่อ่าไม่มอมแมมไม่ใช่อ้วนนะคะ ถ้าไม่มอมแมมนี่ไม่ใช่อ้วนเลย เวลาไหนก็เผือกนะคะอ้วนเป็นช้างเผือก ดูปานขวัญตัวดำนะคะดำเลยอ้วนนี้สีเผือกนะคะสีเผือกเลย ใจเย็นอ้วนใจเย็น ค่อยๆอ้วน คุณแม่น้องก็โยกนะคะโยกตลอดเวลานะคะโยกโอ้ดู คิดถึงคุณแม่นะคะคิดถึงคุณแม่ของอ้วนเลย คิดถึงคุณแม่เลยนะคะโยกแบบนี้โยกทั้งวันนะคะแต่คุณแม่ของอ้วนดูสูงนะคะสูงแล้วก็ตัวใหญ่กว่านะคะ ตัวใหญ่กว่าคุณแม่ของปานขวัญเยอะเลยนะคะ โยกโยกนะคะ โยกตลอดเวลานะคะ อ้วนครับมาอ้วน ไหนไหนมานี่มานี่มานี่อย่าไปพังโต๊ะเขาเด้อ
อะไรอยู่
หาอะไร หาอะไรเนาะอยากเข้าไปเล่นกับน้องหรือเปล่านะคะ เพราะอ้วนไม่เคยอยู่คอกนานแล้วนะคะตั้งแต่ตอนที่อยู่พัทยานะคะ จำได้ตอนที่อ้วนอยู่พัทยานะคะยังเป็นคอกไม้ พังคอกนะคะตั้งแต่เล็กๆแล้วคอกไม่ไม่เหลือนะคะกี่รอบกี่รอบก็ไม่เหลือ คอกไม้เอาอ้วนไม่อยู่นะคะ เอาอ้วนครับนี่นี่ อ้วน สงสัยอยากเข้าไปหาปานขวัญแน่นอนนะคะ อย่าอย่าไปดึงหางเขานะ จะเอไหนจะเอ น้องตกใจนะคะอ้วนดึงหางอ่ะเอาอ้วนอย่าดึงหางเขาอ้วน ตกใจนะคะเมื่อสักครู่ โอ้ย ทางนี้ทางนี้ไหนขอมือหน่อยเร็วขอมือหน่อยเร็วปานขวัญนะคะโอ้น่ารักมากๆนะคะ ถ้าเป็นอ้วนตอนเล็กๆแบบนี้อยู่อยู่ไม่นิ่งนะคะ <laughs> อ้วนซนมากๆ
กัดตึงมวยติดตึงบัวกัดตึงมวย
ไหนไหนขอมือหน่อยเร็วไหนขอมือหน่อยเร็วเอ้ยมือนะคะมือหนา ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะขอบคุณค่ะ อ้วนจีบสาวอ้วนโอ้ยเขาหยอกกันนะคะเขาหยอกกันด้วยเขาจับมือกันแล้ว เดี๋ยวต้องพาอ้วนมาเล่นด้วยบ่อยๆนะคะ <laughs> อ้วนแตกต่างกันเลยนะคะเจ็ดเดือนกับสองขวบ หรือว่าอ้วนผอมก็ไม่รู้นะคะอ้วนผอม <laughs> อ้วนก็ไม่สูงเท่าไหร่นะคะถ้าเทียบกับน้องปานขวัญ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะ